สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในช่อง Kanom อีกแล้วนะครับผม อยู่กันในตัวละครทันกวางนั่นเองนะครับผม คลิปนี้ก็จะมา แลก ความดีกันนะครับผมเป็น ป้ายเจ้ายุทธนะครับ ตอนนี้มีอยู่ เก้าสิบสาม ป้ายนะครับ มาดูกันว่าผมจะ ได้ความดีเท่าไหร่นะครับผมไปแลกกันเลย ดูดิคนอย่างเยอะครับ <laughs> อย่างเยอะ มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปิดแบบซูมก่อน มันจะได้ไม่แหลก ไหนวาไหนวานี่ไงซูมอิน นี่จะซูมมาอย่างนี้คนจะจะได้ไม่แหลกนะครับผมมา เก้าสิบสาม เหรียญนะครับ มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ครับ จะกดค่อยๆกดไปเลยนะครับ จะไม่เร่ง <laughs> มา ปึ๊บ อันแรกประเดิมยี่สิบนะครับ <laughs> มาไปเรื่อยๆครับ ยี่สิบนะครับ อือหือเริ่มมาเริ่มมา อือหือ อือหือ หนึ่ง เอ็ม ว่ะ เอาว่าเดี๋ยวผมลืมอะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก่อน เอ่อผมลืมจดความดีตัวเองไว้นะครับ มา จดไว้ก่อนจดไว้ก่อน หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบสองนะ นี่คือความดีที่เรามีอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าแลกครบทั้งหมดเหลือเท่าไหร่เนี่ย เหลือแปดสิบเจ็ดเหรียญนะครับ มาดูว่าจะได้ แสนจะแตกหรือเปล่านะครับ <laughs> ปึ๊บ นี่เจ็ดสิบนี่ครับ ดีหนึ่งหมื่นถึง เอ้ยสิบถึงหนึ่งแสนนะครับผม แต่ต่ำสุดนี่ผมเห็นห้าก็ออกนะ <laughs> มา มาดูว่าแสนจะแตกไหมครับ ร้อยร้อยป้าย เอ้ย เกือบร้อยป้ายดิ ปึ๊บสิบสิบไม่น่าพูดเลยสิบสิบสิบมาแล้ว ปึ๊บ โอ้เอาดวงเอาดวงไปทิ้งที่ไหนหมดเนี่ย <laughs> อือหือ อือหือ ปึ๊บ เอาว่ะไม่ออกเลยว่ะหลักร้อยไม่มาเลยครับ <laughs> ชิบหายแล้วเจ๊งแน่นอนเจ๊งแน่นอน ดูทรง อือหือเช่นหลักร้อยไม่มาเลยว่ะนี่ไงมาร้อย <laughs> เชี่ยมาก็มาร้อยเดียวว่ะ เฮ้ยขอสักหลักพันหน่อย โอ้โห อือหือ อือหือหลักหน่วย หลักสิบ โอ้โห ไม่ต้องหวังแล้วมั้งแสนแตกเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดกดผิดเท่าไหร่หกสิบสามโอ้โหแป๊บเดียวหกสิบปลายละเหลือหกสิบกว่าปลายละ ปึ๊บ หลักสิบล้วนๆครับ ดวงอยู่ไหนจะเอาแสนหลักร้อยก็ได้มา โอ้โห โอ้โห <coughs> จัดว่าเหี้ยสุด สูงสุดเท่าไหร่ได้วะได้เมื่อกี้หนึ่งร้อยเหรอ เจ็ดสิบขอร้อยหนึ่งดิ ห้าสิบ โอ้โห วนอยู่อย่างเงี้ยไม่ถึงร้อยสักที <laughs> อึ๊บ เชี่ยสี่สิบกว่าป้าย อะไรวะ หลักร้อยไหมหลักร้อยไอ้เหี้ยพอพูดก็เออร้อยหนึ่ง นี่ไงร้อยติดติด พันหนึ่ง ไม่มาว่ะ เจ๊งนะครับดูทรงเจ๊งแน่นอน เหี้ยสามร้อยมาว่ะ อือหือ อือหือ เอาแล้วสอแววเจ๊งนะครับ อือหือ สามสิบห้า เชี่ยอือหือ แบบนี้ก็เจ๊งสิครับหรือว่ามัน <laughs> เปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนตำแหน่ง บั๊กหรือเปล่าตำแหน่งบั๊กหรือเปล่า <laughs> กลัวไม่เกี่ยว ไม่ออกเลยวะ เท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบห้า โอ้โห ร้อยหนึ่ง หลักพันไม่ออกเลยนะครับแปดสิบกว่าป้ายเฮ้ยเอาว่ะ <laughs> สองพันก็มา เอาว่ะ เกือบไม่คุ้มนะครับ โอ้โหดองไว้ซะนาน ดองจนจะเน่าละ เอาว่ะสิบห้าป้าย เฮ้ยขอสักหมื่นหนึ่งอะไรอย่างงี้ <laughs> เชื่อไม่ออกเลยวะ เฮ้ยเจ็ดร้อยอ๋อเริ่มออกตอนท้ายๆว่ะจะหมดอยู่แหละ <coughs> ไม่น่าทักเลยครับเอาวะสองร้อย <laughs> ปึ๊บ สามสิบเหลือแปด เจ็ดเอาแล้วนับถอยหลังแล้วหกไม่มา ห้าไอ้เหี้ย สี่คู่ สาม สอง โอ้โห หนึ่ง สุดท้าย เดาเลยว่า ยี่สิบ นี่ไงได้สิบไอ้สัส <laughs> มามาวิ่งก่อนวิ่งออกมาก่อนแหลกแหลก มาผมเดาว่าประมาณ หกพัน แหละมันเห็นแต้มเงินตรงนี้ละนี่เฮ้ยแสนสี่ว่ะเอาว่ะ แสนสี่ว่ะ มาความดีที่ได้นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันสามร้อยสิบสอง นะครับ ลบ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน สี่ร้อยสิบสอง นะครับผม ปึ๊บ อื้อหือ เลขเป๊ะๆกลมๆนะครับ ได้มาทั้งหมด ห้าพันเก้า ความดีนะครับผม เป็นไง เกือบเจ๊งนะครับ <laughs> เชื่อดองไว้อย่างนานอ่ะ ก็สรุปนะครับ เกือบร้อยป้ายได้มา ห้าพันเก้า นะครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ก็พอครับ ไม่ต้องแชร์ <laughs> เอ่อ กดไลค์ให้กำลังใจผมก็โอเคแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ เหมือนเดิมครับ ลาไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวคลิปใหม่ๆ จะพยายามทำคลิปแบบใหม่บ้างนะครับผม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย